สวัสดีครับแกะกล่องของเล่นกลับมาแล้วนะครับ เป็น The Art of Gundam RX เจ็ดสิบแปด สอง เวอร์ชันสาม ตัวนี้ที่จริงผมต่อไปนานมากๆแล้วนะครับ แต่วันนี้เพลินเพิ่งได้ปากกา จะรีวิวพร้อมปากกาเลยนะครับ เป็น chrome marker นะครับยี่ห้อ Aiye นะครับ มันจะมีทั้งสีทอง สีโครม แล้วก็เป็นสีทองแดงนะครับ ซึ่งที่จริงผมใช้แค่สีทองแหละนะครับ ตัวนี้ที่ผมได้มานะครับ เป็นหัวหนึ่งมิลนะฮะก็เป็นหัวแหลมเฟี้ยวเลย ข้อดีของมันคือสามารถทาสีในจุดซอกเล็กๆได้นะครับ หัวมันมีสามแบบนะครับ ก็หัวหนึ่งมิลแบบนี้นะครับ หัวสองมิลแล้วก็หัวสามมิลนะครับ เนื้อสีครับนะครับตัวเนื้อสีของมันเนี่ย ค่อนข้างจะดีนะครับ เนียนนะครับ เวลาเราไปทาต่อเนื่องอะไรเงี้ยฮะ ตัวชิ้นงานนะครับ นี่จะเห็นว่าสีทองสว่าง มากๆเลยนะครับ คือหาทองแบบนี้ในท้องตลาดน่าจะยากอยู่ นะครับ ทองที่เป็นโครม ก็ถ้าใครเจอแบบอื่นก็แนะนำมาได้นะฮะ ข้อจำกัดของโครมแบบนี้นะครับ คือเนื้อสีอ่ะมันจะเหมือนสีโครมทั่วๆไปแหละ เมื่อเราจับมันบ่อยๆนะครับ มันจะหมอง หรือถ้าโดนขูดมันก็จะลอกออกนะครับ ตามปกติของเนื้อสีประเภทนี้เลย นะครับ จุดสังเกตอย่างเช่นตรงที่ผมจับบ่อยๆ จะเป็นตรงชิ้นแขนมือตรงนี้นะครับ ก็สีมันจะหมองกว่าชาวบ้านเขานะฮะ ก็จะเห็นเป็นรอยได้เลยแหละนะครับ แต่เมื่อเทียบกับชิ้นอื่นอย่างตรงชุดนี้นะครับ ที่ไม่ได้โดน อ่าไม่ได้โดนจับหรืออะไรบ่อยๆพวกนี้นะฮะ มันก็จะ มีความเงางามของมันนะครับ โดยส่วนตัวนะครับผมค่อนข้างที่จะชอบ chrome marker สีทองนะครับของ Aiye นะครับเมื่อถูกทำสีลงบนชิ้นงานของตัว Art of Gundam RX เจ็ดสิบแปด สอง เวอร์ชันสาม นะครับ สีทองมันเป็นทองโครมที่ค่อนข้างจะเจ๋งเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะได้อะไรมาแกะกล่องหรือรีวิวนะครับยังไงก็ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ